สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ทันขอเปิดคลิปที่น้ำตกปางสีดานะคะ Hello everyone, welcome to my channel ค่ะ ป้าทันนะคะ คลิปนี้จะพาไปชมร้านตัดเออร้านต่อผมโกกิชื่อดังของจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่ป้าทันว่าชื่อดังเพราะว่า เป็นร้านที่มีดารานักร้องแล้วก็เขามียอดวิวเยอะมากๆนะคะใน TikTok ไปทำเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่เบาเลยนะคะ ที่ป้าทันพาไปดูเพราะว่าเพื่อนของป้าทันนะไปต่อผมที่ร้านนั้น แล้วเราก็นัดเจอกันที่ร้านนั้น ระหว่างที่รับชมนะคะป้าทันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รวดเดียวกันเลยนะ
เราจะแยกเราจะได้แยกย้ายกัน
เจ้าของร้านหน้าตาดีมากเลย
เราจากปาจีน มารอบไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยรอบสี่แล้ว
รอบที่สี่แล้วนะ
รอบที่สี่แล้ว
แสดงว่าดีจริง แสดงว่าถูกใจพี่เขาก็ถึงมาถึงสี่รอบ มาทีไรเราไม่เคยง่วงนอนเลยทุกคน
เจ๊
เจ๊ เจ๊ดังดังแน่
เขาเขาไม่ได้จำหน้าเขาจำเสียง
จำได้แต่เสียง
อย่าจำเสียง อย่าจำเสียงเจเด้อ
เขาบอกมาทีไรเขาไม่เคยง่วง
ใช่
เพราะเจ๊เสียงดัง
ไม่เคยง่วงไม่ใช่ เจไม่ได้เสียงเจเมื่อกี้เขาคุยโทรศัพท์
อ่า
คุยกับใครนะ
คุยกับคนที่เขาเอารถมาส่งเจนี
อ๋อ
ทีนี้คุยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ไม่ค่อยรู้เรื่องอีกเหรอ
อืมเขาน่ะไม่ค่อยรู้เรื่อง
มันลำโพงแตกหรือเปล่าฝั่ง
เราเราเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจ
อ๋อ ไม่ต้องโทรเลยก็ได้มั้งตะโกน
ใหม่เอาให้ชัดๆบอกเขาค่ะ
เป็นร้านที่มีดารามาเยอะมากเลยนะร้านเนี่ยสีผมเขาสวยมากเลยนะ
ถ่ายมางี้
สีผมธรรมชาติใช่ไหมคะ เนี่ยเราดูเราดูผมแต่ผมที่เขาทำโชว์ไว้ ลูกค้าแบบว่าเต็มทุกล็อกเลย อันนี้คือเพื่อนๆนะมานั่งรอมาดาม
เรามาดามที่หก
มาดามไม่เสร็จสักที มาดามทั้งทั้งต่อ
วันนี้
มาดามทั้งต่อทั้งต่อแล้วก็ทำสีไฮไลท์ เอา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 สีที่ผมที่ต่อไปทำสีใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำ
ของตัวเองค่ะ อยู่ได้กี่เดือน อยู่ได้ประมาณสามถึงสี่เดือน
สามถึงสี่เดือนแล้วแต่ผมใครยาวยาว
ใช่แล้วแต่คนดูแลรักษา แล้วแต่ความยาวของผมว่ายาวช้ายาวเร็ว
ถ้าผมเรายาวเราก็ต้องมาขยับ
ใช่ ยาวเร็วก็มาขยับเร็วหน่อย
อ๋อก็คืออันนี้ก็คืออันเก่าของพี่นีแล้วมาถอดออก
ไม่ไม่ไม่
พี่เขาเปลี่ยน
ออกไปแล้วไม่ได้เอามาใช้
พี่เขาชอบเปลี่ยนใหม่ตลอด
อืม อันนี้เป็นผมจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นผมแท้ค่ะผมยุโรปใช่
เป็นผมแท้
เป็นผมแท้ค่ะเกรดยุโรป
อืม
เพิ่งจะได้มาสัมภาษณ์
เบื่อก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เบื่อสีนี้เอาสีนั้นออกเอาสีนี้ออกเอาสีนี้เข้าเปลี่ยนไปเรื่อย คุณพี่ สุนีเหรอคุณพี่อะไรนะ
วันนี้ค่ะ
พี่วันนี้เอาอยู่ไหมเนี่ยต้นอันเนี้ย
เอา
เอา
เอาไปฉลองที่บ้านไหมเนี่ยเดี๋ยวสั่งไปที่บ้าน
เอาเอา
วันนี้
เอาวันไหนคะ
สั่งชื่อที่อยู่มาให้นะ
โอเค
เขาจะส่งให้ที่บ้านเลยเหรอคะ
ได้
ส่งที่บ้าน
คิดมาพอดี
เก็บเงินที่บ้าน
ส่งส่งเลยจองเลย
เดี๋ยวเพื่อนไปทำไมเราห้วย เออ
จอนจะฉลองกับภรรยาสองต่อสอง
เนาะเอาที่อยู่อ่ะ
สี่โมงเย็นจะทักเพจมาเดี๋ยว
ชอบสีผมอ่ะ สวยสวย
ทักเพจมานะ โอ้ยเด็กหลังปีใหม่ข่อยมีทรีทเมนต์ให้มุเจ้าได้ใส่เป็นทรีทเมนต์ของข่อยที่ข่อยคิดค้นมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์แกะสูตรมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์เองทุกอย่างเลยทรีทเมนต์ใช้ดีมากนะคะทรีทเมนต์ราคาร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ดีแห้ง ไม่แพงนะครับแล้วทรีทเมนต์ขนาด หนึ่งพัน กรัม หนึ่งกิโล มาขอนแก่นวันที่ เจ็ด ครับ เจ็ด แปด เก้า
ป้าทันก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่คอยมาให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลา ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม รับชมแล้วท่านฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. แห้งๆรวยๆ ปังๆ ทุกบ้านทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ
มองข้างหลังเป็นสาวน้อยเลยนะ
มันนั่งสบายคนเนาะ
สาวเหลือน้อย
มองข้างหลังเป็นสาวน้อยเลยนะ
ที่บอกยังเหลือหลายแล้วมันถือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเขียน
อืม
คุณพี่ขอบคุณนะคะ